กราบสวัสดีทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เรื่องราวต่างๆของบุคคลสำคัญในอดีตแห่งเมืองสยาม หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณ ที่นี้ด้วยความเคารพ วันนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวของบุคคลท่านนี้ มาฟังพอดแคสต์เล่าเรื่องราวของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก ทหารเอกฝีมือดี เก่งฉกาจ ทั้งมวยทั้งดาบ ท่านคือนักรบผู้กล้าหาญของพระเจ้าตาก ที่ปกป้องแผ่นดินเกิด และรักษาแผ่นดินไว้ให้คนไทยทุกคนจนวันนี้ มาฟังเรื่องราวดีๆของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก ในตอนสุดท้ายนี้ กันต่อได้เลยค่ะ ในพอดแคสต์นี้จะขอนำคาถาบูชาท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักมาบอกเล่า และนำไปใช้เพื่อการเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเอง คาถาบูชาท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก หลังการสร้างอนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหัก ได้มีการแต่งคาถาขึ้น เพื่อใช้เป็นบทสวดบูชา เพื่อระลึกถึงท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก จนเป็นที่แพร่หลายในวัฒนธรรมร่วมสมัย โดยคาถาที่ใช้กันทั่วไปในปัจจุบันนั้น สันนิษฐานว่า อาจารย์พิเชษฐ์แก้วเกตเป็นผู้เรียบเรียงต่อมาศาลและอนุสาวรีย์ที่จัดสร้าง โดยผู้ศรัทธาในสถานที่ต่างๆ ได้ใช้คำบูชาแตกต่างกันไป จังหวัดอุตรดิตถ์จึงได้จัดประชุมปรึกษาหารือ เกี่ยวกับคำบูชาพระยาพิชัยดาบหัก ในปีพ.ศ. 2566 เพื่อให้ได้คำกล่าวที่สอดคล้อง ทั้งภาษาบาลีและภาษาไทย และได้ประกาศใช้คำกล่าวบูชาฉบับปีพ.ศ. 2566 วิชยะคุณปูชาคาถา และมีการประกาศเชิญชวนให้ประชาชนทั่วไป ได้พิจารณานำคำกล่าวบูชาที่แต่งใหม่ไปใช้ประโยชน์อีกด้วย ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วิชโยนามะเอกัคโค สินราชัสสะ วีระโก จัตตกายโย จทายานังกตัญญูโหติ ภติโก ตัสเสวะ อุปการันจวิญญาณัญจะนะมามิหัง เอตัสสะอานุภาเวนะ สัพพทุกขา จุปัทวา อันตรายาวินัสสันตุ สัทธาสิทธี ภวันตุเม สิริ อายุจวันโน จลาโภ ชโยภวันตุเม ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก ผู้เป็นทหารเอกผู้กล้าของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้สละชีพเพื่อชาติไทย เป็นผู้กตัญญู และจงรักภักดี ข้าพเจ้าขอรำลึกถึง อุปการคุณ และขอนอบน้อมแด่ดวงวิญญาณ ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก ด้วยอานุภาพของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก นั้นขอความทุกข์ทั้งหลาย อุปสรรคและอันตรายทั้งปวงจงพินาศไป ขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวง จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอสิริมงคล อายุ ชื่อเสียง ลาภ ยศ และชัยชนะ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ เป็นอย่างไรบ้าง กับเรื่องราวดีๆของท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก เจ้าผู้ครองเมืองพิชัยหวังว่าทุกท่านชื่นชอบ และจะได้นำเรื่องเล่าของบุคคลในอดีตมาให้ฟังกันอีกต่อไป ในโอกาสหน้าจะได้นำเรื่องราวต่างๆของบุคคลสำคัญในอดีตแห่งเมืองสยามมานำเสนอกันต่อไป ท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับฟังพอดแคสต์ ขอขอบคุณเสียง AI จาก Google แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอบพระคุณมากค่ะ